เออส้มโอมีลูกแล้ว
ดูสวนส้มโอ
ปีละ 3 ปีกว่า
ของญาตินุก ดูลูกเต็มเลย สวนส้มโอ
ซื้อบ้านน็อกดาวน์อยู่หลัง
แวะสวนก่อนถึงที่พักทางผ่าน
หนาเฮ้ยกินไม่ได้ของเขา
เอาเลย
เออเนี่ยแบกเทแค่นี้แหละ
นะ
เออ
ของเราอยู่นี่
เออ
นี่กล้วยไข่
เออ กล้วยไข่หอนะ
ไม่เห็นจะปรับแสงหน้าจอนี่
โอ้ยมะนาวร่วงเต็มเลย
ทุ่มสองทุ่มเนี่ยจะต้องไปปาดดอก ให้ทุเรียนเชือกหน่อยนะ
โอ้
ไปปัดดอก
อ๋อให้ติด
เออปัดก็ไม่ปาดปัด
นะเกสรไม่ผสมกัน
ปัด อ่า
ทุเรียนต้องเป็นอย่างนี้ต้องไปปัดให้มันนะ
ปัด
อันนี้กล้วยหอม
ช่วงทุ่มไม่ติด
กล้วยไข่ครับ
อ๋อกล้วยไข่กล้วยไข่
ฮะนี่กล้วยไข่ต้องห่อถ้าไม่ห่อแล้วมัน
โอ้
ต้องห่อ พอไม่ห่อแล้วมันไม่สวยไง ผิวมันไม่สวย
อ๋อกล้วยไข่
เดี๋ยวตัดรู้สึกจะมีเครือที่ผมเว้นไว้เดี๋ยวตัดไปกิน ตัดแล้วต้องห่อเดี๋ยวจะมีดพากลับมาได้ มาเดินไปก่อนเดี๋ยว
มีทุเรียนอยู่ข้างล่าง
กล้วยมันสูง
ทุเรียน